ได้เขาขึ้นเอง
มันเล่นยากไหม controller
ไม่เท่าไหร่นะ
หมายถึงเวอร์ชัน
มือยันโทรศัพท์นั่นโคตรนรกเลย
เนี้ย
เหมือนเราเคยดูไปแล้วเลย
เฮ้ย เหรอ
มันเล่นแมวระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยมีแต่ตัวใหม่ๆ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ก็ได้ใช่ใช่ใช่ มันโกงด้วยขนาดเล่นแมวระเบิดยังโกงอ่ะ
อะไรคือแมวระเบิด
อ๋อ ไม่รู้
เฮ้ย แก๊สหัวเราะ
ใช่
แก๊สตลก
มันจะระเบิดโบสถ์ มันจะระเบิดทั้งเมืองนะฮะ
มันทำไปได้ไงมันจะทำทำไม
ไม่รู้มัน ไม่รู้โจ๊กเกอร์เลยนะ
มันมีเหตุผลไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮาร์รี่ ฉันขอเล่าเรื่องตลกได้ไหม นายอำเภอกอร์ดอน เขาคิดว่าเขาบริหารเมือง <laughs> แต่กอร์ดอนสามารถพาแบทแมนมาหาพวกเราได้ เขาจะต้องพุ่งตรงมาที่กับดักของพวกเรา อย่าลืมตะโกนว่าเซอร์ไพรส์
เหมือนมันจะให้สู้บอสเลยนะ
ไอ้ครูยืดแมน ปะ
หูยืดแมน เฮ้ยเรามาที่ไหนเนี่ย
ใช่ ที่
เอาของมาส่ง สถานีตำรวจ
CCPD หน้าไหนมะนาวล่ะ
น่าจะใช่เอาวัสดุมาส่งด้วย เฮ้ย อ้าว มันคืออะไรอ่ะ บัตรเชิญหรือเปล่าอ๋อลวง
อ่าบัตร
โอเคปะเป็นไปตามแผนพวกเราละไปเถอะโจ๊กเกอร์ หูยืดทำอะไรได้ หูยืดต่อยทะลุอะ
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย ทำไมตัวมันเดือโกงจัง ไม่มี cooldown เหรอ
ฮะ
ตัวไม่มี cooldown เลยเหรอ
อะไรนะ ดูมันยิงเนี่ย
เอ้ยจะเก็บเงินจะเก็บเงินเก็บไม่ได้ เออเงิน ทำไมตัวมันโกงจัง
ไม่รู้
ไปเถอะโจ๊กเกอร์อันนี้เก็บได้ไหมโจ๊กเกอร์ ไม่ได้
ถ้าไม่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไหน ลื่นอ่ะ โอเค
ทำไมโจ๊กเกอร์เดินต่อจากการล้มไม่ได้
กระจอก โจ๊กเกอร์ไม่มีแรง ไปเถอะโจ๊กเกอร์ นี่คืออะไรอ่ะ
ไปไง
อ่าฮะฮะโอเค โจ๊กเกอร์เราต้องร่วมมือกันละ เอ่อ โจ๊กเกอร์ตัวกากจัง
เฮ้ย
<laughs> โจ๊กเกอร์ อ่า
เกิดอะไรขึ้น
เหรียญสีฟ้า นี่ ยังไม่ชินกดอะไรประกอบ <laughs> controller เพิ่งเคยลองจับ เมื่อกี้คืออะไรฮะ จะมีปืนทั้งคู่เลยอ่ะ
นั่นไง
อ๋อ
มีปืนคู่เลยเหรอ
ใช่ แล้วไงต่อ อ๋ออ๋อโอเค โจ๊กเกอร์สามารถจับมือ ได้ ฮะ จับมืออะ จับตำรวจสิ โจ๊กเกอร์โหดจัง
เป็นการ shake hand ที่สุดยอด
ใช่ เป็นการ shake hand ที่สุดยอดมาก มีปืนด้วยเล่นง่ายเลย
ไหนขอดูปืนหน่อย
ปืนคู่ โจ๊กเกอร์โหดจัง
พังทุกอย่าง
เข้าไปไม่ได้อะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย มาจะยิงอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย อะไรอ่ะนะ
เป็น
โจ๊กเกอร์ชาร์จไฟ โอเค
โจ๊กเกอร์จริงๆแล้วเป็นเทพเจ้าสายฟ้า
โจ๊กเกอร์เทพเจ้าสายฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โจ๊กเกอร์ แท้จริงแล้วคือโลกิปลอมตัวมา
โลกีปลอมตัวมา เชื่อครับ
น่าจะใช่
หูยืดเชื่อเลย
แล้วทำไมนี่ไม่ตายทันที
มันเป็นลูกน้องเราไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเค
แล้วไงต่อ
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงมันจะเข้า
เราทำลายข้าวของ
ได้ เรา ป่วน
โจ๊กเกอร์ต้องไปชาร์จไฟป่ะ
เหรอไหน
ไม่รู้สิลองดูอะ
เออมีที่ชาร์จไฟด้วย
โอเค ข้างในคืออะไรอะโจ๊กเกอร์ อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค อ่ะ ติดบั๊กเลยอ่ะเอาใหม่อะโจ๊กเกอร์ นะลองใหม่
เหยียบเหยียบโอ้ลื่นลื่นล้มเออ
เออโจ๊กเกอร์ลื่นล้ม เฮ้ย โอเคโจ๊กเกอร์เราไปต่อได้ไหม
อ่ะลองกระโดด
โอเคได้แล้วปะไปเถอะ เหมือนมันไปคนเดียวเหมือนมันไปคนเดียวได้เลยใช่ไหม
ไปยังไงต่อ
เออใช่เรามาละ
อ๋อ จริงๆเราต้องมาทางนี้เหรอ
ใช่ อ่า โจ๊กเกอร์
ทำไมมันลื่นจัง
ไม่ต้องห่วงหูยืดจัดการเอง
ไอ้นี่อะไรให้โจ๊กเกอร์กระโดดลงไปล่ะ
ไม่รวมกันแป๊บนึงนะโจ๊กเกอร์ ฮะ แล้วกลับอ๋อเผื่อกลับ แล้วกลับทำไม หูยืดจัดการเองโจ๊กเกอร์ อ่ะ
อ้าวโจ๊กก็ต้องโดดเหรอ
อ๋อโอเค อันนั้นคืออะไรโจ๊กเกอร์อ๋อโอเค แล้วไงต่อ เข้าไปเลยเหรอ อันนี้คืออะไร
โจ๊กเกอร์เหรอ
อ้าวโจ๊กเกอร์โดนบด
เอาโดนหมดได้ด้วยเหรอโอ้ยโอ้ย
โจ๊กเกอร์ขึ้นมาเร็ว
อ๋อนี่ไง
โจ๊กเกอร์ลองโดนบด โจ๊กเกอร์
โถ่ย
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
เย้
โอเค
ขึ้นได้ เอาเนี่ยอะไรเงิน โอเค ไปเถอะโจ๊กเกอร์
ทางไหนเอาทางนี้ล่ะ
โหนเชือกมาเร็วโจ๊กเกอร์
ผมแบบ รวดเร็ว ก็เลยฮาร์เวอร์ควีน
ได้
เอ้ยไอหูยืดนี่หว่า
เฮ้ย ใช่
เออขึ้นไปขึ้นไป
นี่ไงเอ้า โอเคอ้าวตำรวจตกเอ้ยตำรวจขึ้นมา
เอาไปไหนนะ
หูยืดจัดการ
โอ้โจ๊กเกอร์เอ้า
โจ๊กเกอร์ขึ้นมาเร็ว
โอเคไม่เป็นไร
อ่ะ โอเค
โอเค
<laughs> โอเค
ดู
โจ๊กเกอร์อ่ะ
เออขึ้นไปแล้วแป๊บนึงนะรออยู่นี่
ได้ชาร์จไฟเลย
อื มแม่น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 
<gasps> รถไฟเหาะ โอเค
มีทางไปต่อ
งั้นเราไปเถอะโจ๊กเกอร์
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์
ไม่เป็นไร
อ่ะ อ๋อโอเค
โอเคเรียกว่าตายละ
<laughs> นึกว่าตาย
แป๊บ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 เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ เครื่องฉีดน้ำ หูยืดไม่ชอบเครื่องฉีดน้ำ
เหรอ มัน เป็นโจ๊กเกอร์จัดให้
นี่พังไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องล้มทุกๆการกระโดดด้วยวะโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์อ่อนแอ เป็ด อ้าว อ้าว หูยืดไม่ชอบน้ำ ล้มทุกการกระทำ
ช็อต เฮ้ย
แล้วไงต่ออ้าว
หรือว่า นี่คือรถโจ๊กเกอร์
<gasps> รถของโจ๊กเกอร์ อะ ปืนยิงจรวดโอเค แล้วโจ๊กเกอร์ไปไหนละ
มาแล้ว เฮ้ยตัง
ข้างในนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วสามสีนี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันโจ๊กเกอร์ หูยืดขอไขปริศนาก่อน
ต้องลอง
อ๋อ เราเป็น super villain ด้วย เมื่อกี้มันอะไรนะ
แดงฟ้าเหลืองมั้งไม่รู้ นี่ไงไม่ให้แย่ง นี่ไงนั่งทับกันโยกอ่ะถูกไหม
อ้าว ไม่ถูกอ่ะ อ๋อ ได้ ดูไว้ นี่ไง เย
อ้าว
่
มันไม่ได้ให้ดูสีเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มั่วไว้ก่อน ไปกันเถอะโจ๊กเกอร์
แล้วเมื่อกี้ดูอะไร
เฮ้ย เรามาถึงแล้ว <gasps> นายอำเภอกอร์ดอน
ว้าวนายก ว้าวถือปืนด้วย ทำไงดี
จัดการ <gasps> รถไอติม อ้าว
หรอหยอหยอ
นายอำเภอหนี
ช็อตมันช็อตช็อต อ้าว แล้วโจ๊กเกอร์กูเดินหนีเองทำไมเนี่ย
อ้าว <gasps> รถตำรวจ ชนรถไอติมด้วย
รถไอติมอ่า
อ่ะโจ๊กเกอร์ เอ้ยอะฮะ บ้อง บ้อง บ้องได้ด้วยเหรอ โจ๊กเกอร์ เราต้อง combo กัน กดอะไรขึ้น อ๋อ เดี๋ยว คุมยังไง
เวียงเลย
กด2แล้วไงต่อ แล้วเคลี้ยง อ่ะ โจ๊กเกอร์
โอเคโอเคเลยโอเคเลยอย่างนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปหนึ่งโจ๊กเกอร์
ต้องระเบิดไอ้พวกนี้ดิ
ได้ ระเบิดมาแล้ว แข็งใจไว้ โอเค
อืม
บ้อง
โอเค
เอ้ย บ้อง ทำไมตัวพวกโจ๊กเกอร์ เอ้า ระเบิดไม่ครบ
ไประเบิดไประเบิด
ได้
ลุยลุย
อ่ะ ตก มันคุมยากจัง เออ ต้องเปลี่ยนไปใช้แบบ controller แบบอันนั้นอะแบบที่เป็นจุด3จุดแทน แล้ว
โอ้โอ้โอ้
หรือหย่อนไม่โดน อ๋อ หรือว่าหย่อนให้นายอำเภอ ไม่ได้ แข็งใจไว้โจ๊กเกอร์ มันต้องระเบิดอะไรอะ
ระเบิดเหล็กเลยป่ะ
โอเค ได้ โอเค
ฮะ
นายอำเภอลงมาแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วให้ระเบิดเหล็กนายอำเภอชอบเหล็ก
ทุบเอาค้อนทุบเอาค้อนทุบนายอำเภอ เอานายอำเภอกระโดดติด
แล้วก็วิ่งขึ้นไปไหม
นายอำเภอโหดจัง อ่ะ รถมาอีกแล้ว
ไหนให้ระเบิดรถวะ
อ้าวแล้วแต่เหล็กนั้นเราระเบิดไปแล้วนี่ มันจะระเบิดไหมอะถ้าเหล็กระเบิดไปแล้วอะ เอาไงดีโจ๊กเกอร์เราเอาเลือดติมบัคเข้ามาด้วยอะ <laughs> หวังว่ามันจะระเบิดได้นะ โอเคระเบิดได้ ตำรวจนายอำเภอลงมาแล้วโจ๊กเกอร์ ทุ
โอ้ยทหารมันเยอะเกิน
บนายอำเภอ ทุบนายอำเภอ ทุบนายอำเภอเอ้าทุบนายอำเภอ และเราก็จัดการนายอำเภอ นายอำเภอหนี
หนีเข้าอะไรอะ
เรียบร้อย
เข้ากรง
อ้าวโอเค
เย่ <coughs> มัดเรียบร้อย
โอเคไปกันเถอะ
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเราลากไปอย่างนี้เลยเหรอเอานายอำเภอ
ได้ ใช่แล้วลากไปอย่างนี้เลย
นายอำเภอไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นหรอก เย้เราได้หูยืดกับโจ๊กเกอร์ และเราก็เป็นสุดยอดวายร้ายด้วยโจ๊กเกอร์
ใช่เยี่ยมมาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวายร้ายนั้นแข็งแกร่ง แล้วก็รวย
จริงด้วย จะถึงล้านหนึ่งแล้วโจ๊กเกอร์
อีกนิดเดียว
เรากำลังจะรวย
เย่